ความร่ำรวยเป็นสิทธิ์ของปัจเจกชนทุกคน คุณคือผู้ถือสิทธินั้น คุณคือผู้เลือก แต่ที่ผ่านมา คุณยังไม่เคยตัดสินใจที่จะเลือก คุณถึงยังไม่ร่ำรวยกับเขาเสียที การมีเป้าหมายที่จะมีเงินจำนวนมาก เป็นความชอบธรรมของมนุษยชาติ ไม่ใช่เรื่องผิดถูก และไม่ใช่เรื่องความเป็นธรรม หรืออยุติธรรม อีกทั้งไม่ใช่เป็นเรื่องของความละโมบที่จะเป็นบาปอย่างที่เข้าใจกัน คนร่ำรวยทุกคนเป็นเพราะเขาเลือกที่จะร่ำรวย และเป็นสิทธิ์ที่หัวใจเขาเรียกร้อง เป็นสิทธิ์เด็ดขาดที่ใครๆก็พรากไปจากเขาไม่ได้ เมื่อคุณรู้แล้วว่าความร่ำรวยเป็นสิทธิ์ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้สิทธิ์นั้นหรือไม่ การใช้สิทธิ์เพื่อความร่ำรวยเป็นเรื่องของการประกาศเจตจำนง ข้อที่ 1 คุณต้องประกาศเจตจำนงแห่งความรวย ด้วยการฝังความต้องการที่ร่ำรวย ลงไปในระบบประสาท ให้แผ่ซ่านไปในทุกๆอโนแห่งเซลล์ ประกาศเจตจำนงทุกๆวัน ทำอย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุด ทำให้เป็นเสมือนอาหารมื้อหลักที่คุณต้องกินทุกๆวัน หาไม่แล้วคุณจะตายอะไรประมาณนั้น ข้อที่ 2 มองหาสิ่งที่ตัวเองชอบ รัก หรือมีความสุขที่ได้ทำ และสิ่งนั้นต้องขายได้ด้วย อาจจะเป็นสินค้าหรืองานบริการก็ได้ ทำให้มากกว่าคนอื่น ทำให้ดีกว่าคนอื่นๆ เปิดขายหรือเปิดบริการช้ากว่าคนอื่น แล้วปิดช้ากว่าคนอื่นๆ ข้อที่ 3 ต้องไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวในรอบ 365 วัน จงจำไว้ว่าคุณไม่มีสิทธิ์หาเหตุผลใดๆ มาหยุดกิจการชั่วคราวเพื่อการอื่น เนื่องจากมันเป็นอาหารมื้อหลัก คุณจำเป็นต้องกินทุกวัน คุณต้องทำตนเป็นคนกินเงิน เป็นอาหาร นั่นคือต้องให้มีเงินไหลเข้ากระเป๋าของคุณตลอดเวลา และทุกๆวัน ไม่เว้นแม้กระทั่งยามคุณหลับ ตื่นหรือพักผ่อน ข้อที่ 4 ลงมือทำ ลงมือทำ และลงมือทำ ข้อนี้สำคัญที่สุด ความรวยไม่ได้เกิดจากการนั่งคิดหรือแผนที่ยอดเยี่ยมอย่างเดียว แต่คุณต้องลงมือทำอย่างสุดหัวใจ ฝึกทำซ้ำจนเกิดทักษะและความชำนาญ อยากจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกที่มีแผนการดีๆ อยู่ในหัว ใครๆก็มีแผนการที่ยอดเยี่ยมสู่ความร่ำรวยในสมองกันทั้งนั้น แต่เฉพาะคนที่ลงมือทำเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ร่ำรวย คุณต้องเต็มใจที่จะลงมือทำต่างหาก จึงจะทำให้คุณร่ำรวย และต้องลงมือทำอย่างรวดเร็ว กระฉับกระเฉง มีพลัง